วันนี้นะคะเรามีแนวคิดดีๆในการลดน้ำหนักอย่างไรให้สุขภาพดีมาฝากกันค่ะ เมื่อคิดถึงการลดน้ำหนักหลายคนจะคาดหวังอยากเห็นผลลัพธ์ไวๆใช่ไหมล่ะคะ วันนี้เรามีเคล็ดลับในการลดน้ำหนักให้คุณสามารถทำได้ แล้วก็เป็นการลดน้ำหนักที่ยั่งยืน แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนำมาฝากกันนะคะ มีอะไรกันบ้างนั้นไปติดตามกันค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยอาหารเช้าด้วยโปรตีนสูง โปรตีนนะคะจะมีในเนื้อสัตว์ประเภทต่างๆนะคะ ที่สำคัญถ้าหากว่าโปรตีนจากเนื้อสัตว์ไม่พอ สามารถที่จะทำโปรตีนนะคะ ที่เป็นโปรตีนดื่ม สามารถที่จะหาโปรตีนดื่มยี่ห้อดีๆ มาดื่มทุกเช้า เพิ่มพลังด้วยโปรตีนทุกเช้ารับรองนะคะ เราจะมีน้ำหนักที่ลดลงไปเรื่อยๆค่ะ ข้อสองค่ะ รับประทานอาหารที่เป็นมิตรต่อการลดน้ำหนัก อะไรบ้างคะ ผักสีเขียวค่ะ รวมถึงนะคะ ผลไม้ก็จะเป็นประเภทที่ไม่หวานจัดนะคะ อย่างเช่นกล้วย หรืออาจจะเป็นแก้วมังกรเนี่ยสามารถช่วยได้เลยนะคะ และข้อสามค่ะ รับประทานอาหารเคี้ยวอย่างช้าๆไปเรื่อยๆ อย่างน้อยที่สุดเคี้ยวให้ละเอียดเขาบอกว่าถึง สามสิบ ครั้งต่อคำเลยทีเดียวนะคะ เคี้ยวไปคิดไปผอมแน่ผอมแน่ดีแน่ดีแน่ท่องเอาไว้ค่ะ รวมถึงข้อสี่ ดื่มน้ำมากๆ อย่างน้อยวันละ สาม ลิตรช่วยได้ค่ะ เพราะน้ำจะเป็นตัวขับเคลื่อน แล้วก็จะเป็นตัวช่วยย่อย และทำให้เรานั้นอิ่มได้ด้วยค่ะ ข้อห้า ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออย่างน้อย สัปดาห์หนึ่งวันละ สามถึงสี่ ครั้ง ครั้งหนึ่งประมาณ สี่สิบห้า นาที จะทำให้เรานั้นสุขภาพดีได้ และข้อหก พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ด้วยการนอนหลับอย่างเต็มที่เพื่อสร้างโกรทฮอร์โมนค่ะ นี่แหละค่ะ เขาบอกว่าทุกๆข้อต้องทำอย่างมีสติ และต้องทำอย่างต่อเนื่อง รับรองนะคะ คุณจะลดน้ำหนักด้วยความยั่งยืนและอย่างมีความสุขและมีสติอีกด้วยค่ะ
สมาธิคือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้แก่ตัวเอง สมาธิไม่ใช่เรื่องของชาวพุทธ สมาธินั้นเป็นสมบัติของประชาคมโลก เพราะว่าสมาธินั้นฝึกด้วยการตามดูลมหายใจ ใครที่ยังมีลมหายใจฝึกสมาธิได้ทั้งนั้นเลย ง่ายไหมล่ะ เจริญพร